ความเป็นมนุษย์และการอยู่อย่างมีคุณค่า แม้ว่าศีลทั้งห้าจะยังไม่บริสุทธิ์จนถึงใจก็ตาม ปุถุชน อาการทางวาจาก็ยังมีให้เห็นเล็ดลอดอยู่บ้าง แต่ถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไปหลอกไปต้ม ไปบังเบียดผู้อื่นให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ ก็ยังถือว่าผู้นั้นพอใช้ได้อยู่ แม้ว่าศีลทั้งห้าจะยังมีไม่ครบ ทั้งทางกาย วาจา แล้วก็ใจ แต่ถ้าหากว่าไม่เบียดเบียนใคร รักษาใจตน ไม่ให้เวียนวนอยู่กับความชั่วต่างๆ ก็ยังถือว่าผู้นั้นยังพอที่จะเจริญงอกงามได้อยู่ ชีวิตของคนเราจะมีความสุขสงบ มันก็ต้องมีศีลประกอบไปด้วย ไม่ต้องเอาสูงหรือมากมายเท่าใดก็ได้ ตอนเริ่มต้นเอาแค่ศีลห้านี้ รักษากาย วาจา และก็ใจของตนให้อยู่ในทั้งห้าข้อนี้ ความดีก็จะประดับเข้าสู่จิตสู่ใจ เพราะศีลทั้งห้าข้อก็บอกความดีไว้อย่างถูกต้อง ไม่เบียดเบียนชีวิตคนและสัตว์ ไม่พูดปดมดเท็จ ส่อเสียด นินทรา ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ลักทรัพย์ ยักยอกเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือโกงทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง ไม่ดื่มสุราของมึนเมาจนเสียสติ คำว่าศีลนี้จะมีมากน้อยเท่าไหร่ก็ตาม รากเหง้าของศีลโดยแท้ก็อยู่ตรงที่ศีลห้าข้อนี่แหละ จะศีลแปด ศีลสิบ หรือสองร้อยยี่สิบเจ็ดที่ปลีกย่อยออกไปอย่างมากมาย ตามข้อวัดปฏิบัติและพระธรรมวินัย กุศลมูลทั้งหมดเมื่อรวมลงแล้วก็อยู่ตรงที่ศีลห้านั่นเอง ถ้าผู้ใดถึงความบริสุทธิ์แล้ว ถึงวิมุตติหลุดพ้นได้อย่างแจ่มแจ้งแล้ว ศีลในข้อต่างๆก็แทบจะไม่ต้องรักษากันเลย เพราะเมื่อเราไปถึงจุดนั้น เราก็รักษาใจของเราดวงเดียวเท่านั้น จะศีลข้อไหนๆมันก็เริ่มตรงที่ใจนี่แหละ ถ้าหากว่าใจของคนเราไม่มีศีล ต่อให้ไปสมาทานศีลกับพระกับวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตาม สมาทานศีลมาสักสิบหนร้อยหน ใจของตนไม่รักษา มันก็เหมือนดังเก่า หากว่าใจไม่มีศีลแล้ว ไปสมาทานศีลมา มันก็เปล่าประโยชน์ ศีลที่ดี ศีลที่งดงาม ศีลที่มั่นคงที่สุด นั่นก็คือศีลใจ ใจเป็นศีล เมื่อศีลมันเป็นใจ ใจเป็นศีลแล้ว มันจะเอาที่ไหนมากระทำชั่วได้ หากใจไม่มีความคิดความอยากที่จะไปเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่นและสัตว์ทั้งหลาย ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขา ก็บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วในข้อนี้ ในข้ออื่นต่างๆก็เช่นกัน เราไม่คิด เราไม่ประพฤติในสิ่งที่ไม่ควรทำ ศีลก็เกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องไปสมาทานให้มันยาก บางคนก็เกิดความหลงว่าตัวเองนั้นได้สมาทานศีลมาแล้ว กลายเป็นผู้มีศีลแล้ว ทั้งๆที่ภายในใจลึกๆแล้วก็ยังอยากจะกระทำผิดอยู่ มันก็เป็นแค่เพียงการกระทำที่หลอกตัวเองเท่านั้น เบื้องหน้าว่าตัวเองเป็นผู้มีศีล แต่เบื้องหลังจิตใจยังหมกมุ่นอยู่กับความชั่วอยู่ แม้คนอื่นไม่รู้ แต่ตัวเองนั้นย่อมรู้ สุภาษิตเมืองไทยเขายังได้เคยกล่าวไว้ว่า มือถือสาก ปากถือศีล ศีลก็กลายเป็นโมฆะไปโดยปริยาย ฉะนั้นเรารักษาใจของเราได้ ให้อยู่ในร่องรอยของความดี ก็เท่ากับว่าเรารักษาศีลไปในตัว หากจิตใจของเรากำลังจะออกนอกลู่นอกรอย ก็ให้เอาศีลในข้อนั้นข้อนี้มาเทียบดู เพื่อเป็นการเตือนสติของตนไม่ให้กระทำผิด มันก็มีเท่านี้เองกับคำว่าศีลที่เป็นศีลบริสุทธิ์ เมื่อใจมันเป็นศีลแล้ว มันก็เป็นปกติ ไม่ต้องไปถามว่ารักษาศีลข้อไหนบ้าง มันมีความบริสุทธิ์มาจากใจแล้ว อย่างอื่นมันก็บริสุทธิ์ตาม